สำหรับการที่เราได้กำกับเสียงพากย์ภาษาไทยทั้งสองเรื่องของผู้กำกับ Takashi Shimizu นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อนหน้าอย่างอุโมงค์ผีดุและมาเรื่องนี้เป็นเกาะผีดุนะครับลายเซ็นของเขาเหรอครับที่เรารู้สึกได้คือมันมีความหักมุมคอนเซปต์ผีของแต่ละเรื่องเขาอ่ะ มันก็จะมีความเป็น เป็นเอกลักษณ์มันมีแบบ มันมีที่มาที่ไปนะครับ
ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เป็นคนที่ดูหนังผีเยอะแต่จากหนังผีที่รู้จักหรือเขาเรียกว่าอะไรเรื่องย่อบทสรุปของผีเรื่องต่างๆอะไรเงี้ย ก็เคยได้ยินมาบ้างเคยฟังมาบ้างแต่เรื่องนี้รู้สึกแปลกใหม่ตรงที่ มันมีความเป็น วี อาร์ คือโลกเสมือนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งเราก็รู้สึกตั้งแต่ตอนแรกเราก็ยังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะแล้วผีอ่ะ มันจะหลอกในโลกเสมือนยังไง
บอกไม่ได้ ขนาดนั้น แต่ว่าหนูว่าก็น่ากลัวอยู่นะ ซีนที่โผล่มาก็น่ากลัวอยู่นะ เอาเรื่องอยู่
เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ไปทำการวิจัยเทคโนโลยีต่างๆบนเกาะที่ว่านี้นะคะ คือก็จะมีรับหน้าที่สแกนดาวเทียมด้วยอะไรด้วย ดูเหมือนจะเป็นน้องเล็กที่สุดของทีมก็จะมีความสดใสในแบบของเขาอยู่เพราะว่าเขายังเด็กค่ะ
ตัวละครยามาโมโตะมีความสัมพันธ์กับเนื้อเรื่องก็คือเขาเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ไปทำการวิจัยบนเกาะ ครับก็จะมีความเชื่อมต่อกับตัวละครหลัก อ่าอย่างพระเอกของเรา โทโมฮิโกะ
โทโมฮิโกะเนี่ยเขาเป็นนักประสาทวิทยาครับและถูกส่งตัวมาให้ทำภารกิจ ในเกาะแห่งนี้ครับผม
เพราะว่าเป็นหนังผีก็อาจจะมีซีนที่ต้องสะดุ้งเป็นระยะระยะ ก็จะมีความรู้สึกว่า อุ๊ย มันจะออกมาเมื่อไหร่นะ อะไรอย่างนี้ก็ ก็ ก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกัน อันนี้คือความยากของเรื่องนี้ค่ะ
ด้วยความที่แบบยังมีความความเด็กอยู่ด้วย ก็จะขี้กลัวง่ายอะไรง่ายในขณะที่พี่ๆในทีมเนี่ยเขาจะนิ่งเป็นผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ
น่าจะเป็น character ของเขาด้วยครับ character ของเขาอันนี้ความยากในระดับไม่ยากมากเพราะว่า character เขานิ่งจะมีความพูด monotone นิดนึงมีความพูดแบบเนิบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความยากที่สุดก็คือผมเป็นคนกลัวผีและผมได้มาพากย์หนังผีก็จะมีความแบบว่า หลอนไปเองว่าแบบเฮ้ยผีจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเอ๊ะจะตกใจไหมอะไรเงี้ยครับจะมีความเกร็งๆระหว่างพากย์
คือจริงๆในเรื่องนี้มันคนเขาก็อยู่กันปกติแหละแต่เผอิญมันมีเหตุการณ์ทำให้เกิดอะไรบางอย่างขึ้นสมมุติว่าเราอยู่ในเรื่องนี้แล้วเรารู้เหตุการณ์เราก็อาจจะไป ไปไปจัดการไอ้ต้นเรื่องเหตุการณ์ที่มันจะให้ผีดุขึ้นมาเนี่ยแหละไม่งั้นอยู่ไม่ได้แต่ถ้าออกได้ผมก็รีบเพ่นแต่แรกแล้วฮะ
เราอาจจะไม่ได้เป็น character ตัวเด่นที่แบบว่าโอ้โหฉันจะต้องหาวิธีต้องฆ่า ถ้าเราเข้าไปยุ่งเรากลัวเราตาย
เจอในโลกเสมือนก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาก็แค่ในโลกเสมือน เขาไม่น่าจะตามเรามาในโลกแห่งความจริงเนาะ
เออเจอในความเป็นจริงเลยก็ได้นะงั้น หนูว่าเพราะว่าถ้าเจอในโลกเสมือนเหรอ มันอาจจะเข้าไปอยู่ในในหัวเราแล้วเราก็ออกไม่ได้หรือเปล่าถ้าเจอในความเป็นจริงเรายังวิ่งหนีได้ไง
สำหรับผมผมอยากเจอในโลกความจริงไม่ได้ท้าทายนะครับไม่ได้ท้าทายอะไร <laughs> แต่ว่าหมายถึงว่าในโลกเสมือนเนี่ยถ้าเราใส่ วี อาร์ หรืออะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาเรารู้สึกว่าเราไม่รู้แล้วเราไม่ไม่มีใครรู้เลยว่าเราเจออะไรเราตายทั้งที่เราใส่แว่น วี อาร์ เขาเป็นอะไรแล้วเราก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอกับจริงๆอะไรเงี้ยเราคงอย่างน้อย ก็คงอ้อนวอนขอเขาว่าพี่จะทำอะไรพี่อย่าทำอะไรผมเลยผมไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไรเราคุยกันดีๆดีกว่าไหม อะไรอย่างนี้ครับน่าจะจับต้องได้คุยได้ง่ายกว่า
เอ่อ เจอผีในโลกความจริง เราอาจจะตายจริงผมเจอผีในโลกเสมือนดีกว่ามันก็ตายหลอกๆ
โลกเสมือนอยู่แล้วครับโลกโลกเสมือนมันคือ มันคือโลกที่มันไม่ได้ส่งผลกับชีวิตจริงครับจะเจอผีหลอกจะโดนอะไรยังไงเรามันก็ไม่ได้ส่งผลกับชีวิตจริงใช่ไหมยกเว้นแต่ว่ามันส่งผลอันนั้นไม่เอาไม่ว่าจะโลกจริงหรือโลกเสมือนครับยังไงก็ขออยู่ในโลกที่ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันจริงๆก็แล้วกันครับ ครับยังไงฝากรับชมภาพยนตร์เรื่องเกาะผีดุกันด้วยนะครับ
ในโรงภาพยนตร์
ยี่สิบเอ็ด กันยายน
พบกับความสะพรึงใน เกาะผีดุ
ไม่ว่าจะเป็นภาคภาษาไทยนะครับที่ผมกำกับเสียงพากย์หรือว่าแบบซับไทยก็มีนะครับยังไงชอบแบบไหนไปดูกันรับรองดุนะครับผีดุทุกเวอร์ชั่นแล้วก็หลอนทุกเวอร์ชั่นเช่นเดียวกันครับยังไงฝากด้วยนะครับ
เกาะผีดุ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์